โยสวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ ทุกคนเคยเจอปัญหาแบบว่าวางไข่ได้แค่สามฟองไหมฮะ หรือว่าวางสัตว์ได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการวางไข่นะฮะ ฟักไข่ให้ได้แบบเยอะๆ แล้วก็วางสัตว์ให้ได้แบบเยอะๆนะครับ step แรกนะครับทุกคนครับให้เรามาที่ shop ตรงนี้แล้วก็ free upgrade ตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมมันจะให้เราทำ quest นะครับทุกคน โดยที่เราเนี่ยต้องมีสัตว์เลเวล ยี่สิบ นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนกฮูกผมอะเลเวล ยี่สิบสาม แล้วนะครับ คือมันข้าม ยี่สิบ ไปแล้วนะ อ่ะเห็นไหมทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าสัตว์จะหายนะครับ สัตว์มันไม่หายนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว อ่ะต่อไปนะครับ เห็นไหม unlock นะครับ สัตว์เลเวล สามสิบ นะครับ นี่วิธีการอ่าเพิ่มเลเวลสัตว์ก็คือเราก็ต้องให้อาหารสัตว์นะครับทุกคน เห็นไหม ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ายิ่งสัตว์เลเวลเยอะเนี่ยมันต้องยิ่งใช้เวลานาน แล้วก็เราอาจจะต้องเสียเวลาแบบว่าเข้ามาให้ข้าวให้น้ำสัตว์นะทุกคน ที่การอัพเลเวลสัตว์ให้มันเลเวลเร็วๆนะครับ อ่ะเรากดดูที่สัตว์นะครับ เห็นไหมมันจะมีหลอด hungry นะครับทุกคน มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะ เนี่ย คือเหมือนสัตว์เราแบบหิว อันนี้เห็นไหม อันนี้คือเขาแทบไม่ได้กินอาหารเลยนะทุกคน นี่คือเลเวลจะไม่เติบโตนะทุกคน เลเวลจะไม่ขึ้นนะ อันนี้เราก็ต้องทำการให้อาหารเขานั่นเองนะครับทุกคน เออ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ง่ายๆครับทุกคน ไม่ยากนะ อ่ะ กดวิวดูฮะ เห็นไหม เป็ดผมไม่ได้ให้อาหารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือเขาจะไม่โตแล้วนะทุกคน มันต้องให้อาหารนะทุกคน จะบอกว่าคือเกมมันอัปเดตมาใหม่ไงทุกคน คือเราสามารถให้อาหารสัตว์ได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคน แบบง่ายมากๆนะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูผลนี้ก่อน มันขายได้เท่าไหร่วะ ฟึบ โอ้โห น้อยนิดมาก เอาไปให้สัตว์กินเลยดีกว่านะครับ กดมาฝั่งตรงนี้เลยนะครับ หลังจากกดมาแล้วก็เนี่ย เราสามารถ pick up นะครับ หรือว่าให้อาหารสัตว์ได้เลยนะ เนี่ยง่ายๆเลยนะทุกคน คือเมื่อก่อนเราต้องไปกดคลิกที่สัตว์ใช่ไหม แล้วก็ป้อนอาหาร แล้วก็อุ้มอะไรเงี้ย คือตอนนี้มันสบายแล้วไงทุกคน เพียงแค่เราเอาผลมา แล้วก็กดไปที่ฝั่งขวาตรงนี้นะ แล้วก็ทำการกดให้ได้เลยนะฮะทุกคน เออ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมน่าจะกดผิดนะทุกคน มันต้องกดอันแรกสิ <laughs> โอเค เห็นไหมทุกคน นี่อาหารขึ้นมาแล้วนะ แค่นี้เลยครับทุกคน เลเวลก็จะอัพนะครับทุกคน อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่ายิ่งเลเวลสูงเนี่ย สัตว์ก็มีพวก เอ็กซ์ พี ที่เยอะขึ้นนะฮะ เออ ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่ารอนะครับทุกคน เออ ประมาณนี้นะครับ ไม่น่ายากนะผมว่า เห็นไหม ก็พยายามป้อนไปนะครับทุกคน นี่ผมต้องการสัตว์เลเวล สามสิบ นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าผมมีเป็ดเลเวล สามสิบ อยู่นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ คือผมมันมันไม่ขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อนว่าผมเอาออกมาใช้หรือเปล่านะครับ อ่า นี่ไง ผมมีเป็ดเลเวล สามสิบ นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอุ้มเขาออกมาก่อนแล้วกันนะฮะ คือถ้าเราใช้สัตว์อยู่อะใน quest มันจะไม่ขึ้นนะครับทุกคน อ่า นี่เห็นไหม อ่า แล้วก็กดส่งมาเลยครับ confirm ไปเลย เห็นไหม อ่ะเลเวลต่อไป สี่สิบห้า นะ คือตอนนี้ผมน่าจะวางไข่ได้ สอง ฟองแล้วนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ สี่ ฟองสิ มันจะมา สอง ฟองได้ไงล่ะ เออ อ่ะ มาทดสอบเลยนะครับ เราจะมาวางไข่กันนะ อ่ะ ดูว่าจะวางได้ สี่ ฟองหรือเปล่า หนึ่ง สอง ครับ สาม สี่ ห้า เออ เป็นไง เพิ่มมา หนึ่ง ฟองครับทุกคน เนี่ย ก็แค่นี้ครับทุกคน มันไม่ยากเลยนะ ก็คือเราทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เน้นเลเวลสัตว์แค่นั้นแหละนะ คือ quest มันต้องการเลเวลไหนแล้วก็ทำตามเลเวลนั้นนะครับทุกคน เห็นไหมอ่า เห็นไหม อันนี้ไข่ผม ไข่ผม อันนี้ผมจะ อันนี้ผมวางสัตว์ได้เท่าไหร่ สี่ ตัว อ่า เห็นไหม อันนี้ไข่ผมเพิ่มมา สอง ฟองแล้วนะครับ จาก สาม เป็น สี่ เป็น ห้า แล้วเห็นไหม extra เพิ่มมา สอง นะ แต่สัตว์ผมเนี่ยเพิ่มมา หนึ่ง นะครับ จากที่วางได้ สาม ก็วางได้ สี่ นะครับทุกคน ประมาณนี้ quest มันจะแยกกันนะ quest ของสัตว์กับ quest ของไข่นะทุกคน ประมาณนี้ เห็นไหม สังเกตง่ายๆครับทุกคน เออ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคสั้นๆเล็กๆนะ